ลูกค้าอเมริกานะคะ สั่งชุดเดรสดอกกุหลาบของพี่องุ่นไปค่ะ แล้วไปใส่ แล้วเขาก็ชอบมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยอยากได้กระโปรงที่เอาไปเข้าเซ็ตเขาก็เลยออกแบบดีไซน์มาเองเลยค่ะ ว่าเป็นกระโปรงหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราทำให้เข้าเซ็ตกับเดรสที่ทำไปเพื่อเอาไปใส่งานอีเวนต์ ตอนนี้งานดอกก็เลยต้องเข้าค่ะ ก็ต้องนั่งเย็บดอกกันนะคะ ตัวเนี้ยใช้ดอกเป็นร้อยกว่าดอกเลยนะคะ แล้วก็กระโปรงเนี่ยใช้ผ้าถึงเกือบ 10 เมตรนะคะ ส่วนดอกเนี่ยใช้ผ้าถึง 24 เมตร แต่ก็ทำไม่หมดอะค่ะ แต่ก็ใช้ผ้าเยอะมากๆนะคะ อันนี้ก็นั่งเย็บกันไปนะคะ งานเย็บมือนะคะ ทีละดอก ทีละดอกก็เลยต้องเข้าเลยค่ะ ก็ทำเสร็จนะคะ ก็เตรียมจัดส่งไปอเมริกานะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 วันนะคะ ในการผลิตในการเย็บดอกแล้วก็ประกอบเป็นตัวนะคะ ตอนนี้ลูกค้าได้รับของเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เขาเอาไปใส่ละ บอกว่าเดี๋ยวมีอีเวนต์ มีรูปสวยๆ เดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวรอดูรูปเลยค่ะ ลูกค้าอเมริกาน่ารักมากๆเลยนะคะ ใจดีแล้วก็ชอบส่งรูปให้เราเอาไปใช้ลง IG หรือว่าลงใน Facebook หรือว่าใน TikTok เขาก็บอกว่าเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ยินดีเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแบรนด์ SGinstar นะคะ ที่เราขายของอยู่บน Etsy อเมริกา แล้วก็ได้เจอลูกค้าที่น่ารักใจดีค่ะ สนับสนุนแล้วก็ยังส่งรูปมาให้เราใช้อีกฟรีๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ